สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีเมษ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษ มีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีเมษ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ ชาวราศีเมษมีดาวอังคารเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวอังคารของท่านยังสถิตอยู่ในภพวินาศในราศีมีน ภพวินาศหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครับ ในเดือนนี้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจถึงการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน แต่อาจารย์มองว่าเมื่อตัดสินใจแล้ว การเปลี่ยนแปลงจะอยู่ในทิศทางที่ดีครับ เพราะดาวประจำตัวถึงจะตกอยู่ในภพวินาศ แต่ดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นคู่สมพล นอกจากดาวอังคารที่ยังอยู่ในภพวินาศแล้ว ในเดือนนี้ยังมีดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งครับ ที่มีการย้ายลัคนาราศีและจะส่งผลต่อคำทำนายดวงของคนเกิดราศีเมษโดยตรง นั่นก็คือการย้ายของดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายจากภพสุภะของชาวราศีเมษเข้าสู่ภพกัมมะ นั่นก็คือภพการงานของชาวราศีเมษและมีตำแหน่งเป็นนิจครับ อาจารย์บอกได้เลยครับว่าการย้ายครั้งนี้อาจจะส่งผลต่อหน้าที่การงานของชาวราศีเมษและธุรกิจของชาวราศีเมษนะครับ ดาวพฤหัสมีตำแหน่งเป็นนิจอาจจะเกิดผลเสีย หมายถึงการงานของท่านอาจจะ drop ลงครับ หรือมีการโยกย้ายในหน้าที่การงานได้ ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีเมษ นี่คือภพปัตตนิครับ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งถ้าเทียบกับดวงของคนราศีเมษ นี่คือภพกัมมะครับ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีเมษ นี่คือภพมรณะครับ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุล และเล็งลัคนาของชาวราศีเมษ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีเมษ นี่คือภพปัตตนิครับ ดาวพระศุกร์มาจากภพกดุมภะและภพปัตตนิ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี หมายถึงความรักและการเงินที่ค่อนข้างดีครับ ของชาวราศีเมษ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีเมษ นี่คือภพสุภะครับ ดาวพระเกตมาทับอยู่ในภพสุภะ เทวดาเข้าคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของชาวราศีเมษ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีเมษ นี่คือภพมรณะครับ ดาวที่ให้คุณประโยชน์ต่อชาวราศีเมษในเดือนนี้ ได้แก่ดาวพระศุกร์ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวที่ยังให้โทษต่อชาวราศีเมษ ได้แก่ดาวพฤหัสบดีและดาวพระราหูครับ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นนิจ ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดาวจรในเดือนพฤศจิกายน อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีเมษ โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ การงานในเดือนนี้ของชาวราศีเมษ คำทำนายอาจจะน่าตกใจนะครับ แต่มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกับทุกท่าน การงานในเดือนนี้เตรียมรับความเปลี่ยนแปลงนะครับ บางท่านอาจจะถูกเลิกจ้าง บางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานและธุรกิจของท่าน และจะทำให้เกิดความยากลำบากใจ บางท่านถึงขั้นกับถึงทางตันนะครับ แต่มันจะเป็นเพียงระยะสั้นๆเท่านั้น เตรียมตัวรับมือการย้ายของดาวพฤหัสบดี ที่จะย้ายเข้าสู่ในภพกัมมะ และมีตำแหน่งเป็นนิจ ตำแหน่งนี้ไม่ช่วยให้ชาวราศีเมษส่งผลดีต่อด้านการงานสักเท่าใด ดังนั้นอาจารย์ว่าเตรียมรับมือความเปลี่ยนแปลงให้ดีครับในเดือนนี้ มาถึงด้านการเงินของชาวราศีเมษ ในช่วงต้นเดือนนะครับ จะมีรายจ่ายค่อนข้างมาก รายจ่ายที่ท่านไม่อาจคาดคิด ต้นเดือนอาจจะเจอความยากลำบาก อาจจะหมุนเงินไม่ทันนะครับ ควรที่จะวางแผนให้ดี ราหูยังทับการเงินของท่านอยู่ ดาวอังคารก็ตกอยู่ในภพวินาศครับ แต่พอผ่านครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าเล็งลัคนาของชาวราศีเมษ ซึ่งดาวพระศุกร์มาจากภพการเงินครับ และมาจากภพปัตตนิ เล็งลัคนาของท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายถึงท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม หรือท่านจะได้รับการเงินที่มีรายรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมอครับ เรียกได้ว่าดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดี จะส่งผลให้ชาวราศีเมษสามารถลืมตาอ้าปากในช่วงครึ่งเดือนหลังได้เลยทีเดียวครับ มาถึงเรื่องความรักของชาวราศีเมษครับ เป็นเดือนที่ไม่มีความเครียดนะ ความรักยังพอพึ่งพาได้ครับ ยังรักกันดี ท่านอาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคหลายๆด้านครับในเดือนนี้ แต่เกี่ยวกับเรื่องความรัก คนรักยังให้กำลังใจ และยังคอยช่วยเหลือชาวราศีเมษอยู่ตลอดครับ ในเดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลัง คนโสดในราศีเมษท่านมีเกณฑ์ที่จะพบคนถูกใจ และความรักในครั้งนี้จะนำพาความโชคดีมาหาท่านครับ และจะนำพาโชคลาภมาหาชาวราศีเมษด้วย ดังนั้นในเดือนนี้ความรักค่อนข้างโดดเด่นครับสำหรับชาวราศีเมษทุกท่าน มาถึงด้านสุขภาพของชาวราศีเมษครับ ดาวประจำตัวของท่านโคจรอยู่ในภพวินาศครับ เรียกได้ว่าอยู่ในภพที่ไม่ค่อยดี ดังนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่าท่านควรที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะ โดยเฉพาะบางท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วครับ จึงต้องดูแลเป็นพิเศษ ควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอครับ ในเดือนนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยครับ และมีเกณฑ์ที่จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาตัว ค่ายาที่ท่านจะต้องจ่ายในเดือนนี้ด้วย ดังนั้นอะไรที่เกิดความเสี่ยงที่จะทำให้ท่านเจ็บป่วยนะครับ ควรระมัดระวังไว้เลยทีเดียว เพราะอาการเจ็บป่วยอาจจะสร้างปัญหาไปถึงเรื่องการงานและเรื่องการเงินของท่านได้ด้วยครับ มาถึงด้านโชคลาภของชาวราศีเมษ โชคลาภของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับ โชคลาภของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ แต่จะมาในช่วงครึ่งเดือนหลัง สาเหตุมาจากดาวพระศุกร์เข้าเล็งลัคนาของท่าน จะเกิดโชคลาภเกี่ยวกับการเงินครับ โชคลาภเกี่ยวกับเพศตรงข้าม หมายเลขมงคลของชาวราศีเมษ หมายเลขในดวง หมายเลข ยี่สิบแปด หมายเลข เก้าสิบเจ็ด หมายเลข หกสิบ และหมายเลข หกสิบสาม ครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ขอสรุปดวงของชาวราศีเมษ ดวงของชาวราศีเมษในเดือนนี้จะพบกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในช่วงแรกของการเปลี่ยนแปลงอาจจะสร้างความยากลำบากให้กับชาวราศีเมษ โดยเฉพาะเกี่ยวกับด้านการงานอาจจะเกิดความกดดันได้ ด้านการเงินท่านพอไปได้ครับในเดือนนี้ มีดาวพระศุกร์เข้าเล็งลัคนาช่วยท่านในช่วงครึ่งเดือนหลัง ความรักค่อนข้างโดดเด่น สุขภาพควรระมัดระวังนะครับ โชคลาภในเดือนนี้มีช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว อาจารย์ขออวยพรให้กับแฟนคลับช่องสุริยะโหราชาวราศีเมษทุกท่าน เดือนพฤศจิกายนนี้ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ